สวัสดีตอนเช้าสมาชิกทุกๆท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านได้มาติดตามพริกแล้วก็ผักบุ้งที่ผมได้ รดน้ำด้วยใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับพริกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเห็นไหมครับ พริกพันธุ์พื้นบ้านโรคเยอะนะครับแต่หลังจากที่ เราได้ลดแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเห็นไหมครับเหลือนิดหน่อยขวดใหญ่ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ นี่ครับก็ลดลงใบก็เขียวขึ้นนะครับต้องทำใจนะครับว่าพริกหน้านี้นี่เพลี้ยไฟค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนผักบุ้งนี่เก็บไปรอบหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่รอบหนึ่งสองรอบเลยครับ เมื่อวานก็ผัดผักบุ้งกันอยู่นะครับ ก็ยังคงได้เก็บอยู่แต่ท่านก็สังเกตนะครับว่า เห็นไหมครับใบมันเขียวขนาดไหน นะครับนั่นแหละครับ พระเอกของเรานะครับ นี่เลยผมใช้แค่นี้จริงๆครับ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงแล้วก็ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่นี่หมดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ติดตามผมเรื่อยๆท่านก็จะเห็นว่า นี่แหละครับนี่คือผักรอบสองแล้วนะครับ ปลูกครั้งเดียวแต่ก็ได้กินนานแล้วนะครับ รอบสองรอบสามแล้ว ผักชีก็เริ่มโรยลาไปแล้วนะครับเริ่มหมดหมดรุ่นแล้วละ นะครับจริงๆแล้วก็ควรที่จะได้เก็บรอบเดียวแต่ว่าตอนนี้ ก็ยังคงขึ้นอีกนะครับ นะครับพริกก็เริ่มที่จะออกลูกเยอะแล้วนะครับหน้าแล้งไม่ควรที่จะออกเยอะขนาดนี้นะครับ แต่พอเราได้ใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงลงไปดอกลูกออกเยอะครับ ผสมผสานกับฮอร์โมนไข่นะครับไล่ลงไปเรื่อยๆ ครับเอาง่ายๆครับเรามาดูตรงนี้กันเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกพริกครับ ก็คือต้นพริกเล็กๆนั่นแหละนะครับหลังจากที่ มันจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ก็ใช้น้ำผสมแบคทีเรียสังเคราะห์แสง นี่แหละนะครับก็ยังคงเหลือให้เห็นอยู่นี่ครับ นี่ครับใช้จนกระทั่งเหลือแค่นี้แล้วแหละนะครับก็ลดลงไปเห็นไหมครับ ใบเขียวขึ้นเลยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมได้นำเสนอ จนกว่าท่านจะได้ลองใช้ด้วยตัวของท่านเองผักกาดก็เหมือนกันครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าไก่ครับ ไก่กินนะครับก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่รู้จะทำไงฮะก็เราเลี้ยงไก่ด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นอาหารของไก่แล้วเราก็ จัดการไก่นะครับต้มไก่ประมาณนี้แหละนะครับนี่คือวิถีชีวิตของคำว่าพอเพียงนะครับปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็กินในสิ่งที่ปลูกนะครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นคงจะต้องไม่ใช้สารเคมีอะไรมากมายเพื่อที่จะให้มันสวยงามสุดท้ายแล้วมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองนั่นแหละครับแต่ว่าแบบนี้คือการที่เราทำเกษตรแบบพอเพียงเล็กๆน้อยๆ เหลือกินเราค่อยมาขายกันนะครับเห็นไหมครับ สวยนะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองไปใช้สูตรนี้ของผมดูแล้วก็ลองทำดูนะครับมีหลายๆสูตรหลายๆอย่างขึ้นอยู่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนแล้วก็อะไรที่มันจะทำให้ท่าน เขาเรียกว่าอะไรครับทำง่ายที่สุดเลือกในสิ่งนั้นแหละนะครับอย่าไปเลือกตามหลักตามวิชาการจนเกินไปถ้าอย่างนั้น เราไม่รอดนะครับเพราะว่าวิชาการเขาอยู่ในห้องแลบแต่ของเรานี่คือ อยู่บนพื้นทุ่งนาแล้วก็อยู่กับของจริง นะครับโอเคสวัสดีตอนเช้าทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ